สวัสดีค่ะ มีข่าวในกระแสมานำเสนอ หญิงเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมอ้างถูกอดีตสสและนักธุรกิจ รวมหัวหลอกเงิน 9 ล้านบาทอ้างช่วยจบคดีแต่สุดท้ายติดคุกกว่า 2 ปี หญิงเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมโพสต์ข้อความเป็นธรรมอ้างว่าถูกคนสองคนที่อ้างตัวเป็นอดีตสสและอีกคนเป็นนักธุรกิจหลอกเสียเงิน 9 ล้านบาท อ้างช่วยจบคดีแต่สุดท้ายติดคุกกว่า 2 ปีโดยเธอระบุข้อความว่า โดนอัยการที่โคราชหลอกเอาเงิน 4.5 ล้านบาทบอกว่าจะจบคดีให้สรุปพี่ติดคุกไปปีกว่าพี่ควรแฉไหม ว่าใครคนไหนตอนนี้ขู่ยิงเพราะพี่ทวงเงินคืนเอาไงดี หญิงเจ้าของบริษัทอาหารเสริมระบุว่าตนเองถูกหลอกให้เสียเงินรวมกว่า 9 ล้านบาท โดยมีบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นผู้มีอิทธิพลและมีความเกี่ยวข้องกับทีมงานอัยการและผู้พิพากษา รับปากว่าจะช่วยให้หลุดพ้นจากคดีแต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงและยังต้องติดคุกนานกว่าที่คิด จากการตรวจสอบพบว่าหญิงรายนี้เคยเปิดบริษัทผลิตอาหารเสริมชื่อดังในจังหวัดพิษณุโลก แต่ปัจจุบันบริษัทได้ปิดตัวลงแล้ว โดยเมื่อปี 2557 เธอถูกดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ไม่ได้รับอนุญาตรวม 3 รายการศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้จำคุกสินค้าละ 9 เดือนรวม 27 เดือน เธอเล่าว่าในช่วงต่อสู้คดีมีบุคคลที่อ้างตัวเป็นนักการเมือง อดีตสส และอีกคนเป็นนักธุรกิจเข้ามาติดต่อเสนอความช่วยเหลือ โดยขอเงินไปกว่า 9 ล้านบาทเพื่อแลกกับการช่วยเหลือด้านคดีความแต่เมื่อคดีถึงชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกากลับไม่สามารถติดต่อบุคคลเหล่านั้นได้และสุดท้ายก็ต้องรับโทษตามกระบวนการของศาล หลังจากพ้นโทษเธอพยายามติดต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อขอเงินคืนแต่ไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใด จึงตัดสินใจโพสต์เรื่องราวทั้งหมดลงในโซเชียลทั้งเพราะต้องการเตือนภัยสังคมและเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม พร้อมยอมรับว่าขณะนี้รู้สึกหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง สำหรับบริษัทอาหารเสริมดังกล่าวเคยถูกดำเนินคดีเมื่อเดือนธันวาคม 2567 จากกรณีมีผู้ร้องเรียนว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่ไม่ได้มาตรฐานและจากการตรวจสอบพบว่ามีสารไซบูทรามีน ซึ่งเป็นสารต้องห้ามที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพปะปนอยู่ในผลิตภัณฑ์บางรายการเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการตามกฎหมายจนบริษัทปิดกิจการในที่สุด ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ